สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามแฟนเพจของสสอ๋องปดิพัทธ์อยู่นะครับ ตอนนี้มีใครเข้ามาแล้วบ้างครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ หมู่ 9นะครับตำบลวัดพริกจังหวัดพิษณุโลกนะครับ แล้วก็สถานที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือคลองชลประทาน นะครับ ที่รับน้ำจากเขื่อนสิริกิติ์นะครับ แล้วก็ไหล ตั้งแต่ตำบลท่าโพนะครับ ยาวไปวัดพริกแล้วก็วังน้ำคูนะครับ คลองชลประทานนี้ก็จะเป็นคลองชลประทานที่ครอบคลุมพื้นที่ทำนา นะครับ จำนวนมหาศาลในเขตหนึ่งจังหวัดพิษณุโลก แต่ว่าตอนนี้ ดูได้เลยนะครับนี่คือผมยืนอยู่ในคลองเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเราจำกันได้เนี่ยแค่เดือนที่ผ่านมาหรือ2เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เราเพิ่งมีปัญหาน้ำท่วมไป นะครับชาวนาต้องเกี่ยวข้าว ที่จมน้ำนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องความชื้น มีปัญหาเรื่องน้ำท่วม ที่นา นะครับแล้วก็ทำให้พืชผลเสียหาย แต่ภายในเวลาแค่ ไม่กี่เดือนนะครับตอนนี้คลองชลประทานไม่มีน้ำแล้ว นะครับนี่คือคำถามดังๆ ไปถึงเรื่องการบริหารจัดการน้ำของรัฐบาล คำตอบที่หน่วยงานราชการให้กับพี่น้องประชาชนเสมอ ก็คือไม่มีน้ำสำหรับทำนาปรัง ขอความร่วมมือไม่ให้ทำนา ทุกท่านครับ คำถามคือ แล้วรัฐบาลทำอะไรได้ดีกว่าแค่ออกประกาศนะครับงบประมาณกว่า 80,000 ล้านบาท ที่ใช้ในการบริหารจัดการน้ำ คุณประวิตร ที่นั่งเป็น ประธาน บอร์ดในการบริหารจัดการน้ำ ทำอะไรอยู่ เรากำลังพูดถึงโครงการขนาดใหญ่นะครับที่มีการศึกษา ซึ่งมันไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องการบริหารจัดการน้ำในปัจจุบันเลย ตอนนี้พี่น้องประชาชนที่ ยังไม่ได้รับเงินประกันรายได้ในรอบที่แล้วครบถ้วนเลยนะครับ ปัญหาปุ๋ยราคาแพงปัญหาหนี้สินทางการเกษตร แต่พวกเขา มีความหวังที่จะทำนาอีกรอบหนึ่งซึ่ง จากการที่ลงไปพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยการทำนาในฤดูนี้นะครับเป็นการทำนาที่จะทำได้ดีแล้วก็ต้นทุนต่ำที่สุด เพราะว่า ดินฟ้าอากาศนะครับเหมาะสมกับการทำนา ใช้ปุ๋ยน้อยใช้ยาฆ่าแมลงน้อย แล้วก็น่าจะได้ผลผลิตที่ดี แต่ว่าในหน้าที่ดีแบบนี้พวกเขาทำไม่ได้ นี่เราไม่ได้พูดถึงพื้นที่ที่ทำนา3ครั้ง4ครั้งนะครับเราพูดที่พื้นที่ทำนา2ครั้งและรอบที่แล้วพวกเขาเสียหาย จากการที่มีราคาตกต่ำแล้วก็เรื่องของภัยพิบัติน้ำท่วม แต่ตอนนี้พวกเขาก็ไม่สามารถทำนาในรอบต่อไปได้ ผม เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องแค่ในเขต1พิษณุโลกนะครับ เกี่ยวข้องกับที่พรหมพิรามด้วยเกี่ยวข้องกับ คลองส่งน้ำพายชุมพลเกี่ยวข้องกับแม่น้ำใหญ่2เส้น ก็คือแม่น้ำยมกับแม่น้ำน่าน แต่การสภาวะแล้งซ้ำซาก สภาวะท่วมซ้ำซากก็ยังเกิดขึ้นทุกปีทุกปี พี่น้องประชาชนสงสัยนะครับว่าในวันที่มีน้ำเนี่ยการกักเก็บน้ำเป็นยังไง ทำไมปล่อยน้ำให้ไหลผ่านไปในฤดูที่ไม่มีการทำนา แต่ในฤดูที่ทำนาก็กลับกลายเป็นสภาพแบบนี้ ทุกท่านคิดเห็นยังไงครับ แล้วเรื่องนี้รัฐบาลคิดเห็นยังไง รัฐบาลแคร์หรือเปล่า ตอนนี้เสียงของผู้แทนราษฎรมันเบาเหลือเกินนะครับเสียงของพี่น้องประชาชนก็เบาเหลือเกิน เพราะรัฐบาลไม่ได้ฟังเสียงพวกนี้เลย นะ คุณประยุทธ์คุณประวิตรยังพูดแต่ว่าประเทศมันกำลังเดินหน้าไปในทิศทางที่ถูกต้อง ผมอยากให้ลงพื้นที่กับผมนะฮะ ผมอยากให้มาดูสภาพจริงไม่ต้องไปดูแค่สิ่งที่หน่วยงานราชการรายงานท่านนะ มาดูสภาพจริงเลยว่าพื้นที่นาแบบเนี้ย นี่เหรอประเทศที่มันมั่นคง มั่งคั่งยั่งยืนอะไรของท่าน ผลประโยชน์เหล่านี้ตก งบประมาณของประเทศ3ล้านล้านนะครับงบประมาณในการบริหารจัดการน้ำ 80,000 ล้านอันนี้ฮะเราได้ประเทศแบบนี้อันนี้คือสภาพของ พี่น้องในจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เดี๋ยวให้กล้องลองไปดูเลยฮะสภาพเนี่ย นะ อันนี้น้ำอุปโภคบริโภคยังไม่มีเลยนะครับ นะแล้วก็ตอนนี้มาหวังว่าจะได้เงินเยียวยานะครับ ไม่มีใครเขาอยากอยู่กันแบบเยียวยาหรอกครับเขาอยากทำมาหากินแล้วเขาอยากจะดูแลตัวเอง ถ้ารอแค่กินถุงยังชีพแล้วก็รับเงินเยียวยาเนี่ยคุณรัฐบาลกำลังทำให้ประเทศนี้สภาพเป็นขอทานนะครับ แล้วก็พอคุยเรื่องนี้ทีไรเนี่ย มันก็ต้องคุยกันในลักษณะของการใช้เส้นสายไปต่อรองขอดึงน้ำมา ไปประท้วงกดดันเอาน้ำมา เจ้าหน้าที่ราชการที่เป็นผู้ปฏิบัติการก็ลำบากใจไงครับ เพราะสุดท้ายคนที่คุมนโยบายน้ำมันคือประวิตรไง คนที่คุมนโยบายน้ำมันคือรัฐบาลไงครับเพราะนั้นเจ้าหน้าที่ที่บริหารก็ไม่กล้าตัดสินใจด้วยตัวเอง เนี่ยผมโทรคุยมาหมดแล้วนะครับสุดท้ายไม่มีใครกล้าปล่อยน้ำมากลัวเบื้องบน กลัวหน่วยงานอื่น แล้วเราจะอยู่กันยังไงครับเนี่ย ผมได้หารือเรื่องการขาดแคลนน้ำนี้ไปแล้วนะครับ พี่น้องมาตลกนะ แทน เราคุยเรื่องภาวะแล้งเนี่ยมาตั้งแต่กลางปีแล้ว เราคาดการณ์แล้วว่าจะมีภาวะแล้ง นะครับ แต่เรายังไม่เห็นการเตรียมการอะไรเลยทั้งสิ้น การเตรียมการที่ จะให้ประชาชนเนี่ยเขาสามารถจัดการตัวเองได้ว่าเขาจะปลูกหรือไม่ปลูกเขาจะทำอะไรไม่ทำอะไรไม่มีนะครับ ก็ประกาศแค่ว่าโอเคแล้งนะครับขอความร่วมมือไม่ให้ทำนาปรัง และให้ทำอะไรก็ไม่มีคำตอบ อันเนี้ย คือผมก็อยู่กับไอ้ รัฐบาลแบบนี้ผมก็เครียดนะพี่น้องคือมันไม่เห็นหัวประชาชนจริงๆนะครับ แล้วก็ถ้าเรื่องเนี้ย มันสามารถส่งถึงคนที่มีอำนาจตัดสินใจได้ผมไม่ได้มาเรียกร้องท่านนะผมมาด่าท่านนะครับ ว่า เรื่องแบบนี้ปล่อยให้เกิดขึ้นกับพี่น้องชาวพิษณุโลกได้ยังไง แล้วมันไม่ได้เป็นแค่พี่น้องชาวพิษณุโลกนะครับ หลายจังหวัดก็กำลังประสบปัญหาแบบนี้เช่นกัน เราไม่ต้องไปโทษข้าราชการนะครับเขาทำตามคำสั่งรัฐบาลครับ ทำตามวิสัยทัศน์ห่วยๆของรัฐบาลครับ และเรื่องนี้คุณประวิตรต้องรับผิดชอบนะครับในฐานะของผู้อำนวยการ ซึ่งก็เป็นผู้อำนวยการทุกเรื่องนะครับไม่รู้จะเป็นไปได้ยังไงจะเดินเองยังไม่ไหวอยู่แล้ว ตั้งแต่เรื่องยานอวกาศจนไปถึงเรื่องน้ำเรื่องอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่า เอาละฮะกลัวการเลือกตั้งไม่ยอมยุบสภาก็ไม่ว่ากันนะครับแต่เรื่องนี้จะรับผิดชอบต่อชาวพิษณุโลกยังไง ผมไม่มีเวลาไปตั้งกระทู้นะครับกว่ากระทู้ผมจะเข้าเนี่ยน้ำท่วมอีกรอบแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมถามไปเลยนะครับว่ารัฐบาลจะจัดการเรื่องนี้ยังไง ถ้าทำไม่ได้ก็ออกไปได้แล้วนะครับ โอเคนะครับก็ ผมมาฝากกันเนาะวันนี้ผม ได้แต่แสดงความเห็นใจเดี๋ยวผมทำอะไรได้บ้าง ก็ตอนนี้เราก็คงจะรีบเรียกประชุมนะครับหรือขอเข้าพบ นะในส่วนของชลประทาน นะครับว่ามันจะมีมาตรการอะไรได้บ้างคือตอนนี้มันไม่ต้องพูดเรื่องน้ำทำนาน้ำกินยังไม่มีเลย นะฮะ น้ำบาดาลจะเข้ามาจัดการไหม นะครับนี่คือพื้นที่แล้งในเขตชลประทานนะครับ ยังไม่ต้องพูดเรื่องนอกเขต น้ำบาดาลจะเข้ามาจัดการยังไง นะครับผู้ว่าในมหาดไทยจะจัดการภัยพิบัติเรื่องนี้ยังไงอันนี้ผมจะประสานงานแล้วก็คุยกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกปัญหามันอยู่ที่รัฐบาลนะครับ ว่านโยบายที่เป็นนโยบายใหญ่ๆเนี่ย มันไม่ได้เรื่องนะครับ อันต่อมาก็ต้องคุยเรื่องของการช่วยเหลือ ถ้าเกิดว่า ตอนนี้ฮะถ้าเกิดชาวนาไม่มีรายได้ในรอบนี้คือวงจรหนี้มันจะยิ่งสาหัสนะครับ คือตอนนี้วงจรหนี้ของเกษตรกรเนี่ยมันแย่พออยู่แล้วในเรื่องของสินค้าการเกษตรราคาตกต่ำใช่ไหมครับ และเนี่ยคนที่ปลูกผักก็เจอสินค้าเข้าจากประเทศจีนจากการเปิดใช้รถไฟความเร็วสูง แล้วภายในอีกไม่กี่เดือนเนี่ย นะครับพอเกษตรกรไม่มีรายได้จากการทำนาปรังนะครับหรือว่าเงินประกันรายได้เข้า ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือช้าเนี่ยครับ ปัญหาสังคมเกิดแน่นอน นะครับเพราะว่าความยากจนแล้วก็ปัญหาหนี้สินเนี่ยมันเต็ม เขาเรียกท่วมหัวไปหมด โอเคนะครับ ก็วันนี้ฝากช่วยกันส่งเสียงให้ถึงรัฐบาลนะครับช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปด้วย และถ้าพื้นที่ไหนที่เจอปัญหาแบบนี้อีกนะครับส่งเสียงของพวกเรา นะครับว่ารัฐบาลจะต้องจัดการเรื่องนี้โดยเร่งด่วนนะครับวันนี้สสอ๋องอยู่ที่ ตำบลวัดพริกนะครับแล้วก็จะแก้ไข เต็มที่ในขอบเขตอำนาจที่ผมมีเนาะซึ่งน้อยเหลือเกิน เพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ที่รัฐบาลที่ไม่เห็นหัวประชาชนนะครับแต่ผมจะทำอย่างเต็มที่ ในขอบเขตอำนาจของผมแล้วก็เป็นปากเป็นเสียงให้เต็มที่นะครับก็วันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณมากครับ